เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LimpCK กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ท่านรูแปงนะครับได้มาเจอกับ King Wilhelm ครับ เจ้า King Wilhelm เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ส่งผลต่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาสนับสนุนนะครับกองกำลังทหารนะฮะกับฝั่งของน่าจะเป็นฝั่งนี้นะใช่ปะ ออสเตรียฮังการีนะครับให้ มีการสะสมทหารได้นะครับ มันก็เลยทำให้ส่งผลต่อ การเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เขามากันแค่34คนนะครับซึ่งน้อยมากนะ ไม่รู้ไปตีใครมาทำไมเหลือแค่นี้นะครับเป็นกษัตริย์เลยนะครับแต่ว่าเหลืออยู่แค่34คนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู report ก่อนนะครับผมได้ทำธุรกิจมานะครับแล้วก็ไปเล่นนอกรอบมานะก็จะ ให้ดูธุรกิจนะครับนี่เห็นปะ ได้ 3,000 เลยนะครับตังเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ในเรื่องของ เลเวลนะครับที่ผมอัพมาก็คือเป็นเลเวล12นะครับตอนนี้ค่าชาของผมก็ขึ้นไป12แล้วนะครับ ความน่านับถือนะผมก็อัพ leadership มานะครับแล้วก็ อัพพวกการ heal การอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะ อันนั้นเดี๋ยวผมจะตีเขาเลยแล้วกัน เหมือนเขาจะวิ่งมาแถวนี้ <laughs> อ่ะ King of ปัสเซียเลยนะครับ ตีเขาเลยแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ สั่งทหารบุกนะครับก็เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะ ว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงบริเวณไหน ดูก่อนฮะอยู่ไหนเอ่ย อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะให้พลทหารม้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้เบอร์2นะครับซึ่งเป็นพลยิงนะ พลยิงของเรามาบริเวณ มายิงบริเวณตรงนี้แล้วกัน นะครับส่วนเบอร์1ผมจะสั่งลุยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ กลับไปที่หน้าต่อสู้ของเรา เบอร์1ลุยเว้ยเพื่อน เขาจะมีทหารม้าค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ ทหารม้ากับ ปืนใหญ่นะผมจะ ต้องไปจัดการปืนใหญ่ให้เขานะครับ มีทหารม้าของเขามาแล้ว ต้องระวังหอกดีๆนะครับ โดนหอกไปทีตายนะ แทงหน้าไปแทงหลัง มีตกม้าด้วยครับโดนหอกเข้าไป ไปไหนเพื่อน โอ้โหม้าเราช้ากว่ามันวะ โอ้โห วิ่งไปไหนวะเนี่ย มันวิ่งไปแล้วครับช่างมันขี้เกียจตาม ผมไปฆ่าไอ้ตัวธรรมดาธรรมดาดีกว่า โอ้ยโดนปืนใหญ่ครับ สงสัยผมต้องไปเข้าปืนใหญ่ก่อนนะ มันอยู่ไหนกันวะ ไปผิดทิศผิดทางปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ จริงด้วยผมไปผิดทางว่ะ <laughs> มันต้องไปฝั่งโน้นนะครับ โอ้โหวิ่งอย่างช้า ทหารผมไปแล้ว ต้องไปเก็บไอ้พวกพลปืนใหญ่ก่อนนะครับพลปืนใหญ่ด้านหลังเนี่ย พลม้าก็ ให้มันไปเก็บพลม้าแล้วกัน ไหนดูซิ คือในหมอนนี้มันจะใช้คำสั่งแบบใน สุวรรณภูมิไม่ได้นะครับมันจะคนเรามันจะไม่วิ่งมา ตามเรานะ เราต้องกำหนดที่ให้เขายืนนะครับ ตรงไหนว่ามันอยู่ตรงไหนกันปะ เอ้าจะตายหมดแล้วเหรอ แล้วคนปืนใหญ่ไปไหนแล้วอ่ะ แทง แทง โอเค เนี่ยมันยังยิงปืนใหญ่อยู่เลย อยู่ไหนวะโอ้ยนี่ไงมาละ โผล่มาแล้วครับในแผนที่ หรือว่าผมไม่เห็นเองแต่ตอนแรกวะ โหแต่เยอะนะ อยู่ข้างหลังครับ ยิงอยู่นู้น ไปม้าที่วิ่งช้าของฉัน เฮ้ยมันเริ่มยิงผมแล้วว่ะ ทำไมกองหนึ่งผมมันไม่บุกวะทีวะ ชาร์จดิเพื่อน โอ้โหมาแล้วครับพลม้าของเรา นี่ขนาด30คนเลยยังสู้นานขนาดนี้เลยนะ เข้าไปตีป้อมเลยจะนานขนาดไหนวะเนี่ย เจอแล้วครับด้านหลัง พลปืนใหญ่ครับ จัดพลปืนใหญ่กันเลยนะอุ้ยดูมันยิง จัดพลปืนใหญ่กันเลยครับ ทำไมม้ามันวิ่งมาตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมด โอ้โหดูดิ โคตรเยอะทหารปืนใหญ่อะ เอา โอเคครับ เมาส์ผมแม่งเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> จัดคนปืนใหญ่ก่อนเลย นี่ไง นี่ไง แทง ตัดคอตัดหัว ตัดคอตัดหัวแทง ใส่ลูกกระสุนนะใส่ลูกกระสุน ตายซะ แทง ตัดคอตัดหัวตัดหัว ตัดคออ้าวทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดน ตัดคอ ตัดคอทิ้ง โอ้โหดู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  ดู หุยไม่โดนได้ไง เปลี่ยนทิศเปลี่ยน ทางไปหมด ไม่ให้ไปหรอกเฮ้ย นึกว่าไม่ตาย โอ้โหเกือบโดนหน้าเมื่อกี้ แทง ตัดหัวตัดคอ สวย ไปไหน ไปไหน เอาอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวโดน ตายไหม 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 ไม่ตายว่ะเพื่อนเก็บมัน เราเก็บเองก็ได้ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับพลปืนใหญ่ อันแน่ทำลายเพื่อน ไปหวัน มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า เฮ้ย ยังมีพลม้าอยู่เหรอ ไปหวัน มีอีกหรือเปล่า ดาบผมแดงหมดแล้ว <laughs> ดาบแดงโห นี่เป็นนี่หรือเปล่าครับคุณพัน มือปราบดาบแดง ไหนไหนไหนใครยิงใครยิง อุ้ยมันนั่งมันนั่งมันนั่ง มันนั่งมันนั่ง <laughs> นั่งเหรอตายซะ มีอีกหรือเปล่า ยังมีอีกเหรอ โอ้โห เยอะจัด นี่มัน30 คนนะครับเรายังบาดเจ็บล้มตายกันขนาดนี้ เอาทำไม ไม่ไปต่อแล้วอ่ะ โอ้โหอยู่นู่นเลยมันวิ่งหนีเนาะ แล้วฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้มีอะไร มันวิ่งมาทำไม มันมีอยู่นะตรงนั้นฝั่งนู้น2ตัวปะ รู้สึกจะฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันยิงอยู่อะ ทำไมมันไม่เข้าไปฟันวะ <laughs> หมดนี้มันจะงงๆหน่อยนะครับ AI ได้อยู่นะตัวหนึ่ง ผมไปทันแล้วเปล่าวะ เหลืออยู่ตัวเดียวครับตัวสุดท้ายนะ ใกล้ถึงแล้วความตาย เข้ามาเยือน แล้วเหลือ57คนครับ อุ้ยแทงว่ะแทงตายปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแทงสวน แทงสวนเหรอ โอ้ เอ้ยอย่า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  ไม่แทงเดี๋ยวไม่แทงเดี๋ยวเพื่อน ฟันเดี๋ยว ฟันอย่าไปแทงเขา ฟัน อะไรวะฟันไม่แทงไม่โดนเฉย เอ้ย ฟันไม่โดนเฉยเลยครับ อะไรกันวะเนี่ย ชนะแล้วนะครับเรียบร้อยตาย1บาดเจ็บ2โอเคโหได้ม้ามาเพียบเลยครับเอามาขาย หรือว่าจริงๆใส่ให้เพื่อนเราก็ได้เนี่ย เพื่อนเราจะได้เลเวลขึ้นเร็วๆนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลอง เดิน recruit คนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปาร์ตี้เราเนี่ยบันทึกคนได้ถึง ไม่ได้บันทึกเก็บคนได้ถึง73คนนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้เป็นป้อมเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นป้อมอ๋อ recruit คนได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองตีเมืองดูนะ ตีปราสาทตีเมืองนะครับสักอย่าง เอาเป็นแถวไหนดีเอาเป็นแถวนี้ไหม เซียบักเก้นหรืออันนี้ครับลองดูนะปรัสเซียโดนแน่นะครับ ผมลองหา recruit คนเพิ่มก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ในฉากแผนที่ต่อสู้นะครับผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพพวกอันนี้เป็น sharpshooter ไปก่อนแล้วกันนะครับเป็นแบบพล แม่นปืนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะ ไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยว save ไว้ก่อนแล้วกันนะ save ไว้ก่อน เราจะต้องหาป้อมที่ คนน้อยหน่อยครับ อันนี้ป้อมนี้121คนนะ เดี๋ยวไปดูป้อมอื่นก่อนนะครับดูป้อมนี้ใกล้ๆ ถ้า90กว่าน่าจะได้อยู่ครับ มันต่างกันอยู่30เลยนะ อันนี้ก็121เท่ากันว่ะ เหมือนคนมันจะเยอะขึ้นนะ ป้อมนี้อ่ะ121เท่ากันหมดเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาใกล้ๆดีกว่านะ ก็ที่เมืองที่ป้อมนู้นเอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอเคป้อมนี้นะครับเฮ้ย เขาตีกันอยู่พอดีเลยว่ะ เอาไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนไม่ตีแล้วบอก เฮ้ยเหลือ109ว่ะ ดูว่าคนนี้เขาจะตีหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเข้าตีเราจะรอนะ เฮ้ยเขาเข้าตีว่ะ ดีดีดีครับช่วยลดคนให้หน่อย เข้าตีแล้วนะ รอครับรอยาวๆ114อ้าว ไปไหนล่ะ ไม่ตีกันแล้วเหรอเมื่อกี้เหลือ109ตอนนี้เหลือ114อะไรกันครับเนี่ย มันเข้าไปโดนจับแล้วเนี่ย Sharp Tooster Carpentry โอเค ผมว่าน่าจะ ไหวมั้งลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเซฟก่อน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากๆนะครับ เขาแข็งแกร่งมากๆนะครับเนี่ย จักเกอร์กาด23ตัวนะครับดูดิป่ะ โอ้มีแต่ตัวโหดนะครับ แล้วก็เป็นแบบพวก แบบเป็นพวกทหารผ่านศึกที่โหดๆเนี่ย29คนแล้ว นะจะมีทหารที่เหมือนเรานะครับที่แบบเป็น ทหารกากๆเนี่ยมีอยู่แค่7คนเองนะครับ เดี๋ยวผมลองตีดูนะPrepare to attack โอ้โหจาก6เป็นลบ40โอ้ตอนนี้เป็นปี1866แล้วนะครับผม1866แล้วเทคโนโลยีไรเฟิลมาแล้วครับ อัปเดตเทคโนโลยีไรเฟิลมา จริงๆผมอยากไปพบกษัตริย์ของปารีสนะครับแล้วก็ ถวายตัวนะแต่ผมลองตีที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เข้าตี โอ้ตีตอนคืนด้วยครับเดี๋ยวผมจัดแผนก่อนนะ เขาเป็นทหารที่ค่อนข้างที่จะโหดนะฮะแล้วก็ เก่งด้วยนะครับผมจะให้มายืนบนเนินตรงนี้ครับ ส่วนเบอร์2นั้น ไปทางไหนมาไปทางนี้แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ กลับกดกลับไงกดอยู่ ไปเพราะว่าทหารม้าเราไม่สามารถขี่ม้าได้นะตอนบุกเมือง ตัวผมก็จะวิ่งตามฝั่งนี้ไปแล้วกันนะครับล้อขวา ต้องไปยิงใกล้ๆนะถ้ายิงไกลๆมันจะยิงไม่โดนนะครับ เราจะโดนยิงตายซะก่อนนะครับ ฝั่งเขาแม่นกว่าพูดง่ายๆ แต่เขามีเทคโนโลยีครับมี ปืนระเบิดเนี่ยครับดูดิดูดิ เยอรมันการ์ด เราต้องเอาคนของเราไปตายครับเพื่อที่เรา บุกเข้าไปข้างในได้นะครับ นี่ เริ่มยิงได้แล้วครับ ดูเยอรมันการ์ดแม่งอย่างโหด ยิงโดนแล้วด้วยนะโอ้โหดูดิ ตายกันเป็นเบือครับ ผมสั่งใหม่สั่งเพิ่ม เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเข้าใกล้กว่านี้ได้ไหม เข้าไปยิงตรงนี้เลยครับ เบอร์สองมันใกล้แล้ว เฮ้ยชอบกดผิดเรื่อยๆเลยครับ โหดูดิคนเราตายกันเพียบเลยครับ ตายกันเพียบเลยนะ ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าขึ้นเมืองตรงไหนนะ เอา เกม crash อีกแล้วไม่นะ โอ้เมื่อกี้เกม crash นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนะ โหลดต่อได้ก็ เล่นได้อยู่ครับ <laughs> เกมมัน crash ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมตีไม่ได้ครับ ตีเมืองไม่ได้นะเดี๋ยวจะลองถ้าเดี๋ยวผมจะลองไปที่ปารีสดูนะครับแล้วก็ ไปดูว่า ใครคือ king ของปารีสนะครับ เดี๋ยวผมจะดูที่ report หน่อยนะว่า ใครเขาคือ king ของปารีสนะครับ อันนี้นะครับฝรั่งเศส Empire ก็จะเป็น Emperor นโปเลียนที่3นะครับ ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมต้องลงไปถามพวกแม่ทัพดูนะครับ เดี๋ยวขอเช็คในเมืองก่อนสิ ใน town มีคนน่าสนใจหรือเปล่า ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่วะ ไปดูตังค์ในตัวก่อน อุ้ย level up ด้วยครับ up INT มาแล้วกัน แล้วก็ up เป็น สาย inspire inspire นี่เพิ่มอะไร อันนี้ก็คือการทำให้ทุกคนเห็นด้วยกับเรานะครับ หน้าทองใช่ไหมอันนี้ เอา surgery เอา world treatment ก็ได้ครับ กับ surgery ดีกว่านะผมว่า แล้วก็ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะ ตังในตัวมีเท่าไหร่ 7,900 ซื้อ อันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ 7,900 ซื้อไว้สัก 5,000 เฮ้ย ตอนนี้เป็น 22% แล้วครับ ทำธุรกิจนะ เดี๋ยวลองหา แม่ทัพแถวนี้ครับ เอ๊ะ เรามี อาหารกินอยู่ใช่ไหมโอเค เฮ้ยผมไม่เจอแม่ทัพฝรั่งเศสเลยวะ เจอแล้วนะครับคนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะถามว่า ท่านคิงไปไหนนะครับ จะถาม I will ask you something location someone Emperor Napoleon ที่3เขาไปตรงนี้นะครับ ชื่ออะไร อาคาชอน นี่นะครับ อาคาชอนอยู่ตรงนี้นะ โหเดินทางโคตรไกลท่านนโปเลียน นี่ใช่ไหมแถวนี้นะ เฮนรี่ อ๋อนี่ครับ Emperor นโปเลียนที่3ไปแนะนำตัวหน่อยI ask you something What you man doing? What are you doing? How's it go war? อ้าว ไม่มีเหรอครับ ไม่มีแบบว่าเข้าเป็นแม่ทัพนะ ไม่มีว่ะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็ไปตีในแบบของเราก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะ โหนึกว่าจะได้เป็นแม่ทัพฝรั่งเศสซะแล้ว มา117คนครับ ไม่รู้คราวนี้จะหลุดอีกหรือเปล่านะเกมนี้หลุดบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมเซฟไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่เกมนี้สิ มอดนี้นะครับ หลุดบ่อยมากๆนะ เฮ้ย ตอนนี้เขาเหลือกันแค่นี้เองนะครับ เจเกอร์นี่แบบอย่างเยอะ ใช้เวลา2วันนะครับ ในการทำการตีป้อมนะ เอาปาร์ตี้ไม่มีข้าวปลากินครับผม อาหารหมดครับ ชิบหายละ ทุบหม้อข้าวหม้อแกง นี่ โอ้หนีไปแล้วครับ เพราะว่าไม่มีอาหารกินครับ อะไรวะเนี่ย คนเหลือ69คน ผมต้องรอเช้า อ่ะโอเคครับ69คนแบบไม่มีอาหารไป เราคือทุบหม้อข้าวหม้อแกงครับ กด U แล้วเดี๋ยวผมลอง ไอ้นี่ดูก่อนครับ มา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมานี่เลยเนี่ยใกล้ๆเนี่ย เบอร์สองมานี่ โอเค แล้วก็ เบอร์หนึ่งผมจะให้จัดทัพแบบนี้ เบอร์สองก็เช่นกันครับ อ่ะโอเคไหนดูสิ ไป <laughs> แล้วห่อได้เฉย ไป คนต้องล้มตายกันเยอะครับแน่ๆ เพราะว่ามันยิงแม่นกว่าเยอะเลยนะครับเป็นทหารแบบระดับสูงนะ ของเราเป็นแค่ทหารชาวบ้านนะครับ ถ้าเรามีระเบิดหรือปืนใหญ่มันน่าจะดีนะ แต่ว่าเราไม่มี ประเด็น <laughs> ประเด็นคือเรากากมากครับ โอ้ยนะครับตายไปแล้วหนึ่ง เจอเชียเกอร์นะครับยิง กระบาล โอ้โหดูดิ พวกแก๊งเยอรมันนี่มันจะโหดจริงๆครับ เราไม่สามารถที่ยิงมันได้เลยนะตอนนี้ โดนยิงตายหมดครับ แล้วผมใช้ฮาคิราชันไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เปิด เฮ้ยเอาว่า ยิงได้หนึ่งคนแล้ว ข้ามันเข้าไปโจมตี หนึ่งบุกเลยสองบุกเลย เข้าไปบุกเลย รอทำไมรอทำไม อ้าว ตายเลย โอ้โหเอาเพื่อนเราหนีหมดเลยครับชิบหายละ ชิบหายเลยครับ <laughs> ผมว่าไม่ไหววะต้องถอยวะ ถอยถอยถอย โอ้โหเหลือ26คนครับ ยังไม่ไหวนะตอนนี้คือทหารเรากากมากครับ ผมว่าอาจจะต้องทำอ้าวดูดิ เกม <laughs> เกมมันเป็นอะไรครับเนี่ย อันนี้ตัวเกมแท้ด้วยนะครับไม่ได้เกมเถื่อนด้วยนะ เอาแล้วมันตามมาทำไมแล้วเนี่ย deserter <laughs> จะมาตีเอาคืนเหรอเพื่อนใจเย็น เฮ้ยมันจะเอาให้ได้ว่ะ อันนี้เป็นทหารเรานะครับมันมาตีเอาคืนนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ11ตัวกับ12ตัวครับตีกัน เฮ้ย นี่เป็นอะไรกันเนี่ย เกมบั๊กไปแล้วครับผม ตัว mod นะมันเป็นที่ mod นะครับ ไม่ได้เป็นที่ตัวเกมนะ <laughs> แย่จุงเมื่อกี้ก็หลุดนะครับโหเมื่อกี้ผมเข้าไปฟันได้ทีเดียวไงแล้วผมก็ตายเลยครับ หรือว่าผมต้องหาไอ้พวกนั้นนะพวกนักเลงนะครับ แต่พวกนักเลงที่แบบว่า ใจถึง แบบวิ่งเข้าไปฆ่าให้เลย ทหารเรามันใจไม่ถึงครับมันยืนยิงข้างนอกนะ นี่เราต้องมาฆ่าทหารตัวเองอะเนี่ย อ้าวเราตายซะเองครับ โดนยิงนะ <laughs> อันนี้ทหารตัวเองนะครับทหารเราเองเนี่ย ตาย แย่ครับ ขี้เกียจรอนะเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ชนะเฉย <laughs> ชนะเฉยเลยนะครับ โอเค thank you มากเพื่อนๆเอาชุดแกคืนมาโอ้ ชุดทหารฝรั่งนะครับ ทหารฝรั่งเศสเรามาใส่แทน โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ ซื้ออาหารให้เขาก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นป้อมใช่ไหม ซื้ออาหารก่อน ซื้อมาให้หมดเลย ตังเราก็มีตั้งเยอะนะ แต่เราไม่ไหวว่ะผมเดี๋ยวรีคูดคนในเมืองเอาแล้วกันนะครับ นะปารีสอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมลองดูในป้อมเราสามารถที่จะรีคูดทหารได้หรือเปล่าครับ Meeting someone ไม่ได้นะ ต้องอยู่ในเมืองอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ไปหารีคูดทหารในเมืองนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าไป รีคูดมีคนนึงว่ะคนนี้ เนียลี ไอคนนี้มันก็2 คน 400อ่ะ ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่านะครับ เอามาก่อนแล้วกันนะ อันนี้ มาอยู่กับเราไหม500 พร ดูซิว่า ขายของซะหน่อยครับ จะได้เอาเงินมาทำธุรกิจนะ สู้ไม่ได้ว่ะตอนนี้เรายังสู้กับ ป้อมปราการไม่ได้นะครับ อาจจะสู้ได้แค่ ใน พวก อะไรนะ พวกแม่ทัพของมันนะแต่ว่าป้อมปราการเราสู้ไม่ได้ว่ะตอนนี้นะ อันนี้กำไรปะติดกำไรติดลบไหม ผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็ part นี้เร็วหน่อยแล้วกันนะครับก็ไว้ประมาณนี้เนาะเรามาอัปเดตให้ดูเฉยนะครับว่า เรานี่ไม่สามารถที่จะสู้ เมืองได้นะครับก็อาจจะต้องขอไปเก็บเลเวลอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ หาทหารดีๆนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็จะวนไปวนมาอยู่ที่การเก็บเลเวลนะครับผมจะเข้าเมืองแล้วก็ ไปรับสมัครทหารที่มันเก่งๆนะครับอย่างเช่นพวกนี้เนี่ย เอามานะ แล้วก็เอามาฝึกนะครับดีกว่าทหารชาวบ้านนะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับจะบุกเมืองได้ไหมนะครับติดตามชมกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายจ้า จู